อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ผ่านการทดสอบรอบที่หนึ่ง ดังนั้น เย่เหวยจึงทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาลึกลับ สมบูรณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงลำดับที่สอง ในตอนนี้ อักขระเซียนภายในของร่างแสงรูปลักษณ์คนไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบหกวิถีแล้ว แต่เป็นสามร้อยหกสิบห้าวิถี อักขระเซียนที่เพิ่มขึ้นมา เป็นเย่เหวยที่เพิ่มลงไปในตอนที่ตัวเองทำให้วิชาเทพเซียนบทนี้บรรลุสมบูรณ์ แต่ในอักขระเซียนที่เพิ่มขึ้นมา ไม่มีอักขระเซียนอื่นๆ ยังคงเป็นอักขระเซียนทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหกวิถี ของวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก การเปลี่ยนแปลงที่หนึ่ง อักขระเซียนอื่นๆ เย่เหวยแค่เอามาใช้ซ้ำ ในตอนที่บรรลุวิชาเทพเซียนบทนี้อย่างสมบูรณ์ เย่เหวยเกิดการรับรู้มากมาย หากอยากจะทำให้วิชาเทพเซียนบทนี้สมบูรณ์ จะต้องยากมากๆ นอกเสียจากว่าตัวเองจะสามารถสร้างอักขระเซียนขึ้นมาเพิ่ม คิดค้นอักขระเซียนด้วยตัวเอง เป็นความสามารถที่ผู้ปกครองแห่งอักขระเซียนเท่านั้นถึงจะทำได้ ไม่ใช่สิ่งที่เย่เหวยในตอนนี้จะสามารถทำได้ แม้แต่ปรมาจารย์อี้ที่ย่างไปแล้วครึ่งก้าวสู่การเป็นผู้ปกครองแห่งอักขระเซียน ก็ยังทำไม่ได้อักขระเซียนสามร้อยหกสิบห้าวิถี นี่เป็นวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาลับลึก การเปลี่ยนแปลงที่สอง ผู้หยวนตาลุกวาว มองตรงไปที่เย่เหวย สายตาที่มองเย่เหวยเต็มไปด้วยความตื่นตกใจ ในปีนั้น จักรพรรดิปิงใช้เวลาสามวันในการทำความเข้าใจอักขระเซียนหนึ่งร้อยแปดวิถี ภายใต้ความโชคดีหรือบังเอิญ จึงทำให้สามารถถือครองวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาลึกลับการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่ง อีกทั้งยังต้องใช้เวลาถึงสามปี จึงจะสามารถทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก การเปลี่ยนแปลงที่สองสำเร็จสมบูรณ์ แต่เย่เหวยใช้เวลาเพียงสามวัน เพียงแค่สามวันเท่านั้น กลับทำได้สำเร็จ จักรพรรดิปิงเป็นอัจฉริยะที่เหนือกว่าอัจฉริยะ แล้วเจ้าหนูที่อยู่เบื้องหน้าล่ะ ผู้หยวนไม่อาจหาคำพูดที่จะมาอธิบายความรู้สึกประทับใจนี้ได้ ในตอนนี้เกิดเสียงปั้งดังขึ้น เสาลำแสงสีขาวที่ทรงพลัง ส่องลงมาจากฟากฟ้า ส่องไปใส่ที่ร่างของเย่เหวย พลังที่รุนแรงนี้จากภายนอกเข้าสู่จุดตันเถียน จากนั้นจึงไหลไปตามร่างกาย รูขุมขนทั่วทั้งร่างของเย่เหวย เปิดรับพลังนี้อย่างยินดี ตอนนั้นเย่เหวยรับรู้ได้แหล่งที่มาของพลังเป็นลมปราณที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าขนลุก เมื่อเงยหน้ามองไปยังปลายทางแสงสีขาวนั้น ราวกับจะมองเห็นอะไรเลือนลาง นี่คือต้นกำเนิดพลังของกฎสวรรค์หรือ ภายใต้การชำระล้างของพลังแห่งกฎสวรรค์ ผิวหนังของเย่เหวยดูขาวบริสุทธิ์ระยิบระยับ รูขุมขนเปิดออก กล้ามเนื้อดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์จนเปลี่ยนเป็นคงทนมากขึ้น ผิวหนังที่ดูดซึมเข้าไปก็เพิ่มความลื่นไหลราวกับหยก กระดูกที่ดูดซึมพลังก็แข็งแกร่งมากขึ้น รู้สึกว่าวิญญาณราวกับจะถูกกระตุ้น จนใสแจ๋วอย่างแปลกประหลาด ได้ยินมาว่า เมื่อได้รับการล้างบาปจากพลังแห่งกฎสวรรค์ ในตอนที่ต่อต้านจิตมารจะมีประโยชน์อย่างมหาศาล การล้างบาปของพลังแห่งกฎสวรรค์ ยิ่งมีมากจิตมารก็จะอ่อนแอลง นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก เย่เหวยรีบซึมซับพลังเข้าสู่จุดตันเทียน และกลั่นไม่หยุดหย่อน พลังแห่งกฎสวรรค์กลายเป็นพลังที่รุนแรง ความบริสุทธิ์ระดับนั้น ไม่ใช่สิ่งที่พลังหยวนธรรมดาจะเทียบได้ ผู้ฝึกตนสามารถทำให้วิชาเทพเซียนสมบูรณ์ ได้รับการชำระจากพลังแห่งกฎสวรรค์ หาได้ยากมาก เมื่อพูดถึงผู้ฝึกตนคนหนึ่ง การได้รับการชำระบาปจากกฎแห่งสูงสวรรค์หนึ่งครั้ง ผลของมันมากมายเกินกว่าการกินยาตันจันทาเงินกว่าร้อยเม็ด พลังที่พุ่งพ่านเอ่อล้นเข้าไปทำลายกำแพงแห่งความก้าวหน้า ตุ้ม การพัฒนาของเย่เหวยไม่เพียงแค่เพิ่มขึ้นไม่หยุด แต่ยังทลายสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนแปดดารา แต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ พลังแห่งกฎสวรรค์ที่ถูกเย่เหวยกลั่นออกมาทำให้การพัฒนาของเย่เหวยแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ตุ้ม ขอบเขตผู้ฝึกตนเก้าดารา หลังจากที่เย่เหวยทลายขอบเขตผู้ฝึกตนเก้าดารา พลังแห่งกฎสวรรค์ที่อยู่กลางอากาศส่งลงมายังไม่สิ้นสุด ยังคงส่งมามากมายบนร่างของเย่เหวย พลังปั่นป่วนราวกับกระแสน้ำขึ้นน้ำลงที่ยากจะจินตนาการ แม้แต่หลินจือเหยียน หงยวิน เซ่เหยา ที่อยู่ข้างๆเย่เหวย ยังสามารถดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์ได้ไม่น้อย หลินจือเหยียนแอบตกใจไม่น้อย พลังแห่งกฎสวรรค์จากการที่เย่เหวยทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาลึกลับสำเร็จหนึ่งครั้ง ได้รับมากกว่าตอนที่ทำให้ฝ่ามือคลื่นวารีสมบูรณ์ตั้งหลายเท่า วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกบทนี้ เคยมีผู้ทำให้สมบูรณ์แล้วครั้งหนึ่ง เสี่ยวเหวยบรรลุจุดสมบูรณ์อีกครั้ง แล้วเหตุใด จึงมีพลังแห่งกฎสวรรค์ส่องลงมา ในดวงตาของหลินจือเหยียนเผยความสงสัย ทันทีทันใดนางก็คิดได้ ดวงตาจึงทอประกาย ใช่แล้ว น่าจะเป็นเช่นนี้ เย่เหวยในตอนนี้ ราวกับเป็นปลาวาฬขนาดใหญ่ ดูดกลืนพลังแห่งกฎสวงสวรรค์ไม่หยุดและกลั่นไม่หยุด ใช้ร่างกายทุกส่วนซึมซับ ตูม ผู้ฝึกตนเก้าดาราไม่อาจรองรับพลังแห่งกฎสวรรค์ที่มากมายถึงเพียงนี้ได้ เย่เหวยจึงทลายขอบเขตอีกครั้ง ก้าวสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนสิบดารา การพัฒนาที่ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมาถึงทางตันสู่ขอบเขตจอมยุทธ มันจึงค่อยๆหยุดลง ราวกับว่า พลังแห่งกฎสวรรค์จะทลายสู่ขอบเขตของจอมยุทธ แต่พื้นฐานของเย่เหวยยังอ่อนแอเกินไป ต่อให้มีพลังแห่งกฎสวรรค์มากมาย ก็ไม่อาจทลายสู่ขอบเขตนี้ได้ พลังแห่งกฎสวรรค์ค่อยๆสงบลง แล้วลำแสงก็เล็กลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายไป เย่เหวยที่นั่งสมาธิอยู่ รับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เขาตกใจอย่างมาก พลังแห่งกฎสวรรค์เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังหยวนมาก หลังจากที่ดูดซึมพลังแห่งกฎสวรรค์ การพัฒนาของเขาได้ทลายอย่างรุนแรง เข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนสิบดารา อีกทั้งยังไต่ถึงเส้นขอบของขอบเขตจอมยุทธ การพัฒนาที่เร็วไวถึงเพียงนี้ แต่ร่างกายของเขาไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย เมื่อคิดถึงปลายทางก่อนหน้านี้ของพลังแห่งกฎสวรรค์ ราวกับจะมีเงาเลือนลางปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่ง ในใจของเย่เหวยเต็มไปด้วยความสงสัย พลังแห่งกฎสวรรค์มาได้อย่างไร เพราะเหตุใดจึงทำให้แข็งแกร่งขึ้น แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เย่เหวยในตอนนี้จะสามารถรับรู้ได้ เขาต้องฝืนทนให้การพัฒนาแข็งแกร่งมั่นคงขึ้น เพื่อไม่ให้พลังแห่งกฎสวรรค์ระเหยกลายเป็นไอมากเกินไป เพราะการที่จะได้รับการชำระจากกฎแห่งสวงสวรรค์ครั้งหนึ่ง ยากเสียยิ่งกว่ายาก หากสามารถได้รับการชำระจากพลังแห่งกฎสวรรค์อีกครั้ง เป็นไปได้ว่าจะสามารถทลายสู่ขอบเขตจอมยุทธได้ เย่เหวยกำหมัดแน่น คิดดูแล้ว ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่สามารถฝึกฝนวิชาเทพเซียนได้ เมื่อคิดได้ดังนี้ เย่เหวยจึงตื่นเต้นขึ้นมา ขอเพียงเป็นปรมาจารย์อัครเซียน ความก้าวหน้าในการฝึกฝนของเขาจะต้องเร็วกว่าคนธรรมดามาก เมื่อเห็นเย่เหวยทำให้วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกสำเร็จ แถมยังได้รับการชำระจากกฎแห่งสวรรค์ ผู้หยวนจึงหัวเราะลั่น <laughs> วิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก ไม่เหมือนกับวิชาเทพเซียนทั่วไป เป็นวิชาที่สามารถก้าวหน้าได้ มีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่ง คนที่ต่างกัน จะสามารถบรรลุวิชาเทพเซียนบทนี้ได้ต่างกัน ดังนั้น ทุกๆครั้งที่บรรลุสมบูรณ์ จะมีพลังแห่งกฎสวรรค์มาชำระล้าง ไม่รู้ว่าวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกที่เขาทำให้สมบูรณ์ กับวิชาเทพเซียนแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกที่จักรพรรดิปิงทำให้สมบูรณ์ อย่างไหนจะแข็งแกร่งกว่ากัน ข้าผู้หยวน รอคอยมาสามร้อยกว่าปี ในที่สุด ก็ได้เจอผู้ที่มีคุณสมบัติรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิง ผู้หยวนมองเย่เหวย สายตาเต็มไปด้วยความเร่าร้อน เย่เหวยเป็นอัจฉริยะในพันปียากที่จะพบเจอ สามารถใช้มรดกของจักรพรรดิปิงก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้ แต่ ผู้หยวนค่อยๆผ่อนลมหายใจ เปลี่ยนอารมณ์ให้กลายเป็นนิ่งเฉย นึกถึงคำฝากฝังของจักรพรรดิปิงในตอนนั้น คิ้วจึงขมวดเป็นปม จักรพรรดิปิงเคยกล่าวไว้ว่า ในสามวันนี้ ขอเพียงสามารถรู้แจ้งอักขระเซียนได้เพียงแปดสิบเอ็ดวิถี ก็สามารถผ่านการทดสอบรอบที่หนึ่ง ผู้หยวนมองเย่เหวย หลินจือเหยียน จินเยี่ยน แล้วขมวดคิ้ว รู้สึกลำบากใจเล็กน้อย เขาอยากจะให้เย่เหวยรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิง แต่นี่ไม่ใช่ความปรารถนาสุดท้ายของจักรพรรดิปิง ความปรารถนาสุดท้ายของจักรพรรดิปิงคือ หากในสามวัน สามารถรู้แจ้งอักขระเซียนทั้งแปดสิบเอ็ดวิถี คนผู้นั้นจะสามารถสืบทอดมรดกของตัวเองได้ หากมีผู้ที่สามารถรู้แจ้งอักขระเซียนทั้งแปดสิบเอ็ดวิถี ภายในสามวันไม่ได้มีคนเดียว ให้ทำการทดสอบรอบที่สอง ตอนนี้มีเย่เหวยหลินจือเหยียนจินเยี่ยนสามคน ที่สามารถรู้แจ้งอักขระเซียนเกินกว่าแปดสิบเอ็ดวิถีภายในสามวัน จึงต้องมีการทดสอบรอบที่สอง แต่เย่เหวยที่โดดเด่นถึงเพียงนี้ ยังจำเป็นจะต้องรับการทดสอบรอบที่สองหรือ ในใจของผู้หยวน เย่เหวยเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะรับช่วงต่อมรดกของจักรพรรดิปิง จินเยี่ยนก็ดี หลินจือเหยียนก็ได้ แต่ทั้งสองคนเทียบไม่ได้กับเย่เหวย แต่ความปรารถนาสุดท้ายของเจ้าของไม่อาจละเลยได้การทดสอบสิ้นสุดแล้ว พวกเจ้าทั้งสามคนล้วนผ่านการทดสอบ ผู้หยวนโบกมือ เสาลำแสงสีฟ้าประกายเขียวส่องลงมา แยกกันไปห่อหุ้มตัวเย่เหวย หลินจือเหยียนและจินเยี่ยน มีเพียงแค่สามคนเท่านั้นหรือ หงเยวินและเซ่เหยาและคนอื่นๆ ต่างมองเย่เหวย หลินจือเหยียนและจินเยี่ยน ที่อยู่ในแสงสีฟ้าประกายเขียว สีหน้าดูเศร้าหมอง แต่พวกเขาเข้าใจดีว่า ความแตกต่างของพวกเขาและคนทั้งสาม ต่างกันมากเกินไป จักรพรรดิปิงแข็งแกร่งเพียงใด จะมีผู้ใดไม่อยากได้มรดกของท่านหรือ เกรงว่าทั้งชีวิตนี้ คงยากที่จะได้รับโอกาสอย่างนี้อีก ไม่ผ่านการทดสอบ อารมณ์ของทุกคนจึงหม่นหมอง ยินดีด้วย หลังจากที่ลังเลอยู่ชั่วครู่ หงเยวิน เซ่เหยาและคนอื่นๆเดินไปข้างๆเย่เหวยและหลินจือเหยียน แล้วยกมือคำนับเย่เหวย ถึงแม้พวกเขาไม่ได้รับมรดกของจักรพรรดิปิง แต่ยังคงแสดงความยินดีต่อเย่เหวย ขอบคุณมาก เย่เหวยยกมือคำนับแล้วยิ้ม ในตอนนี้ ร่างของแต่ละคนหายไปในทันที เป็นเพราะผู้หยวนเคลื่อนย้ายพวกเขาออกไปจากเทวสถานของจักรพรรดิปิง ในห้องโถงใหญ่ เหลือเพียงจอมยุทธสามสิบกว่าคน หงยวิน เซ่เหยา และคนอื่นๆ ต่างมองหน้ากันอย่างสงสัยเล็กน้อย พวกเขาคิดว่าตัวเองคงจะถูกพาออกไปจากเทวสถานจักรพรรดิปิง แต่ไม่คิดว่าผู้หยวนยังจะให้พวกเขาอยู่ต่อ พวกเจ้าทั้งหลาย น้ำเสียงที่แหบแห้งของผู้หยวนดังขึ้นในหูของทุกคน หืม เมื่อได้ยิน ทุกคนจึงเงยหน้ามองไปที่ผู้หยวน ถึงแม้ว่าพวกเจ้าไม่ผ่านการทดสอบ แต่พรสวรรค์ก็ไม่เลว ในเมื่อมีโอกาสก้าวเข้ามาเทวสถานจักรพรรดิปิงแล้ว ข้าจะให้โชคชะตาแก่พวกเจ้าอีกเส้นทางหนึ่ง ผู้หยวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วพูดว่า เมื่อก่อนข้ารับใช้ของจักรพรรดิปิงไม่ได้มีเพียงข้า จักรพรรดิปิงมีผู้ติดตามแปดท่าน ต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งที่น่าอัศจรรย์ นอกจากข้า ผู้ติดตามทั้งเจ็ดยังมีมรดกของตัวเองที่เหลือทิ้งไว้ ถึงแม้พวกเจ้าจะไม่มีหวังที่จะได้มรดกของจักรพรรดิปิง แต่สามารถไปทดสอบดูว่า จะสามารถครอบครองมรดกที่ผู้แข็งแกร่งเหล่านั้น เหลือไว้ได้ไหม ผู้หยวนโบกมือ มีจี้หยกเจ็ดชิ้นปรากฏขึ้น ลอยอยู่บนด้านบนของทุกๆคนอย่างเงียบๆ ในหยกมีตารักขนส่งช่องว่างขนาดเล็กอยู่ ซึ่งกลั่นออกมากลายเป็นจี้หยก นี่เป็นมรดกที่ผู้ติดตามทั้งเจ็ดของจักรพรรดิปิงหลงเหลือไว้ ผู้หยวนชี้ไปยังจี้หยกทั้งเจ็ดชิ้นที่ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วค่อยๆพูดออกมา มรดกที่ผู้ติดตามทั้งเจ็ดหลงเหลือไว้ ผู้คนที่มีอารมณ์หม่นหมอง ต่างมองหยกทั้งเจ็ดชิ้นนั้นที่ลอยอยู่กลางอากาศ สายตาเปลี่ยนเป็นเร่าร้อนอีกครั้ง ไม่ได้รับมรดกของจักรพรรดิปิง แต่ได้มรดกจากผู้ติดตามของจักรพรรดิปิง ก็ถือว่าดีทีเดียว สามารถกลายเป็นผู้ติดตามของจักรพรรดิปิง พลังต้องไม่ธรรมดา